ยินดีต้อนรับสู่ WKP Auto แหล่งรวมรีวิวเชิงลึกข้อมูลเชิงลึกและอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับยานยนต์ เทคโนโลยีการทหารและการบินในวิดีโอนี้เราจะพาคุณมาดูใกล้ชิดกับ เอฟ สิบหก Fighting Falcon รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า หนึ่งในเครื่องบินรบที่โด่งดังและทรงพลังที่สุดในโลก ซึ่งตอนนี้ได้รับการอัปเกรดด้วยเทคโนโลยีรุ่นใหม่เพื่อตอบสนองความต้องการการรบสมัยใหม่ เอฟ สิบหก รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงสานต่อความสำเร็จจากรุ่นก่อนก่อนพร้อมทั้งนำเสนอการพัฒนาเทคโนโลยีหลายด้านที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพอย่างมาก เครื่องบินรุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่องความคล่องตัว ความเร็วและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจหลายรูปแบบ รุ่นล่าสุดของ Fighting Falcon มาพร้อมกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัย ฟีเจอร์ล่องหนที่ดีขึ้นและรองรับอาวุธยุคใหม่การอัปเกรดนี้ยืนยันความเป็นผู้นำของ เอฟ สิบหก ในกองทัพอากาศทั่วโลก หัวใจของ เอฟ สิบหก ใหม่คือห้องนักบินที่อัปเกรดด้วยหน้าจอดิจิทัลขั้นสูง ระบบควบคุมนักบินที่ใช้งานง่ายขึ้น และฟีเจอร์ช่วยเพิ่มการรับรู้สถานการณ์ ห้องนักบินแบบ Glass Cockpit มีจอแสดงผลมัลติฟังก์ชันขนาดใหญ่ และระบบเล็งติดโหมดนักบินซึ่งแสดงข้อมูลการเล็งเป้าหมายและการบินแบบเรียลไทม์ การปรับปรุงเหล่านี้ไม่เพียงช่วยให้นักบินทำงานได้ดีขึ้น แต่ยังทำให้เครื่องบินปรับตัวได้ดีในภารกิจทั้งทางอากาศและภาคพื้นดิน อีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงสำคัญของรุ่น สองพันยี่สิบห้า คือการผสานเทคโนโลยีเรดาร์และเซ็นเซอร์รุ่นใหม่ เรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่ทันสมัยช่วยให้ตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้น แม่นยำขึ้น และแยกเป้าหมายหอลายจุดได้ในเวลาเดียวกัน ทำให้ เอฟ สิบหก มีประสิทธิภาพมากขึ้นในสถานการณ์การรบที่ซับซ้อน พร้อมกันนั้นระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้รับการปรับปรุงเพื่อต้านภัยคุกคามสมัยใหม่ เช่นขีปนาวุธนำวิถีด้วยเรดาร์และการรบกวนสัญญาณ โครงสร้างตัวถังของเครื่องบินก็ได้รับการปรับแต่งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านพลศาสตร์อากาศและความสามารถในการล่องหน โดยมีการออกแบบช่องรับอากาศใหม่ ผิวเรียบมากขึ้น และใช้วัสดุดูดกลืนคลื่นเรดาร์ รุ่น สองพันยี่สิบห้า นี้มีถังเชื้อเพลิงเสริมแบบแนบลำตัว ช่วยเพิ่มระยะการบินโดยไม่ลดทอนความคล่องตัว ทำให้เหมาะกับภารกิจระยะไกล ด้านสมรรถนะ เอฟ สิบหก ยังคงทรงพลังขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบฟานที่ได้รับการปรับปรุงใหม่สามารถทำความเร็วได้เกินแมคสองและไต่ระดับได้รวดเร็วเหมาะกับการรบกลางอากาศเครื่องบินสามารถติดตั้งอาวุธหลากหลายประเภท ตั้งแต่ระเบิดนำวิถีแม่นยำไปจนถึงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศล้ำสมัย ช่วยให้สามารถรับมือกับบทบาทการรบได้อย่างครอบคลุม อีกจุดเด่นสำคัญของ เอฟ สิบหก รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือความคุ้มค่าถึงแม้จะมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย แต่ยังคงมีค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการที่ต่ำกว่าเครื่องบินรบรุ่นที่ ห้า ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับประเทศที่ต้องการเครื่องบินรบทันสมัยโดยไม่ต้องลงทุนสูง รุ่นใหม่นี้ยังออกแบบให้ซ่อมบำรุงง่ายขึ้น ด้วยระบบแยกส่วนและการวินิจฉัยล่วงหน้าที่ช่วยลดเวลาหยุดใช้งาน ด้วยความคล่องตัวพลังและเทคโนโลยีล้ำสมัย เอฟ สิบหก Fighting Falcon รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า แสดงให้เห็นว่าแม้จะอยู่ในการใช้งานมาหลายสิบปี เครื่องบินลำนี้ก็ยังไม่ล้าสมัย ตรงกันข้ามมันพิสูจน์ให้เห็นถึงการพัฒนาอย่างชาญฉลาดและการออกแบบที่ผ่านการทดสอบมาแล้วในสนามรบ ทำให้ยังคงเป็นกำลังสำคัญบนท้องฟ้าไปอีกหลายปี ขอบคุณที่รับชมรีวิวแบบเจาะลึกของ เอฟ สิบหก รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า กับ WKP Auto หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการชมเนื้อหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร เครื่องบินรบและรีวิวยานยนต์อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดการอัปเดตในอนาคต